สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพาดูสตูนำทีมน้องๆเล่นน้องๆพี่ๆเล่นค่ะ ดูนะคะ เวลาที่เขาเล่นเขาก็จะแบบนี้ค่ะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ดูลีลานาง มีความสุขมากๆค่ะสำหรับสตูลน้อยของเรา วันนี้แม่กิ่ง มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ มีข่าวประชาสัมพันธ์กับ เกี่ยวกับช่องของ ผู้กองแขกกับแมวจรค่ะ พอดี วันสองวันนี้จะเห็นช่องผู้กองแขกหายไปเนาะ แม่กิ่งก็เลยอยากจะมาประชาสัมพันธ์บอก FC ว่าช่องผู้กองแขกโดนแฮ็กค่ะ โดนแฮ็กตอนนี้กำลังให้ทางตำรวจไซเบอร์กู้คืนอยู่ไม่รู้จะกู้คืนได้หรือเปล่า ก็ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับผู้กองค่ะ ให้กู้คืนให้ได้ เพราะว่าแมวอีกทั้งแมวทั้งหมาอีกเยอะแยะที่ยังต้องรอผู้กองอยู่ ผู้กองฝากบอกว่า ท่านสบายดีนะคะ ท่านสบายดีเพียงแต่ว่าช่องถูกแฮ็กค่ะ ช่องก็เลยหายไป ยังไง FC ท่านใดที่เป็นห่วงผู้กองแล้วก็ เป็นห่วงหมาแมวก็สบายใจขึ้นนะคะ ผู้กองไม่ได้เป็นอะไรค่ะ เพียงแค่ว่าช่องโดนแฮ็กแค่นั้นเอง แล้วก็แม่กิ่งก็อยากจะบอกว่าผู้กองท่านก็ฝากมาบอกว่าFC ผู้ใหญ่ใจบุญที่เคยเมตตาเด็กๆหมาที่บ่อทรายค่ะ น้องก็ยังต้องการอาหาร ทั้งหมาทั้งแมว ท่านใดที่เคยสนับสนุนช่วยเหลือ ก็ยังช่วยเหลือไปได้นะคะช่วยเหลือไปได้ที่ทางผู้กองแขกค่ะ คิดว่าท่านก็คงจะมีเบอร์ติดต่อกับผู้กองแขกอยู่แล้วเนาะ ก็ยังไงก็ติดต่อผู้กองไปได้ค่ะ เพราะว่าเด็กๆก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าช่องผู้กองแขกจะกู้คืนกลับมาได้เมื่อไหร่ หรือถ้าเกิดว่ายังไงถ้ากู้คืนกลับมาได้เมื่อไหร่เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะแจ้งอีกทีนะคะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะแจ้งพ่อพ่อแม่ FC อีกทีนึง ว่ายังไง ก็ช่วยๆกันไปค่ะ ช่วยๆกันไปเพราะว่าแม่กิ่งก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมช่องหายไปก็สงสัยก็เลยได้โทรไปถามผู้กอง ผู้กองก็เลยเล่าให้แม่กิ่งฟังค่ะ ว่าเจอปัญหาแบบนี้ แล้วก็ท่านก็ฝากมาเนี่ยค่ะฝากมาให้แม่กิ่งช่วยประชาสัมพันธ์ ให้พ่อพ่อแม่ FC ได้ทราบว่าช่องโดนแฮ็กค่ะ ยังไงก็ไปติดตามผู้กองได้ที่เพจได้นะคะ ที่เพจผู้กองก็ยังมีอยู่ค่ะแล้วก็ TikTok ก็ยังมีอยู่ท่านใดที่คิดถึงเด็กๆก็ตามไปดูที่ช่องทางตรงนั้นได้ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรแม่กิ่งก็จะอัปเดตให้ฟังคืบหน้านะคะ แต่ตอนนี้ดูเด็กๆตระกูลทองก่อนค่ะมิ้วน้อยของเรา ไปฉีดวัคซีนมาไม่มีซึมเลยค่ะ ยังคึกคักคึกคักกันได้อยู่ สนุกสนาน เล่นซองขนมเลียค่ะ สนุกสนานเขาล่ะ พี่ทองอินก็อยากจะเล่นกับน้องเหรอลูกฮะจะแย่งน้องเหรอเราอ่ะ ปล่อยให้น้องเล่นหน่อยลูกให้น้องเล่นนะ ดูนะคะ สนุกกับการเล่น สายฟ้าไปให้นั่งให้กำลังใจ แล้วก็แม่กิ่งก็จะแจ้งอีกอันนึงก็คือสำหรับมิ้วน้อยของเราเนี่ยค่ะ ตอนที่เขาเดือนหนึ่งที่แม่กิ่งพาไปหาหมอเนาะคุณหมอบอกว่า น่าจะเป็นตัวเมีย3ตัวผู้1แต่พอวันนี้ไปค่ะพอเขาครบ2 เดือน2 เดือนกว่า ดูชัดเจนขึ้นวันนี้คุณหมอดูให้ กลายเป็นว่าตัวผู้3ตัวเมีย1ค่ะสลับกัน ได้ตัวผู้มา3เลย ถ้าทางน่าจะแม่กิ่งจะต้องปวดหัวขึ้นอีกค่ะเพราะว่าตัวผู้ของเราชอบเกเรกันแล้วก็ชอบฉี่กัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะจะตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ รักหมดแล้วก็เลี้ยงดูแลกันหมด แต่จะแสบหน่อยแค่นั้นเอง ต้องคอยดูไปค่ะว่าเด็กรุ่นนี้จะเป็นยังไงจะแสบแค่ไหนโตขึ้นมา จะแสบแค่ไหน ดูนะคะส่วนคนนี้ แม่กินอาหารอยู่ก็จะนอนกินนมแม่ แม่สายลุง ลูกนอนกินนม เนี่ยค่ะ ทำอะไรสตูลไปทำอะไรลูกฮะ ไปรอแม่ เตรียมตัวรอแม่ขึ้นข้างบนค่ะ เตรียมตัวรอแม่ขึ้นข้างบนคนสวยของเรา สาวน้อยสตูลเนี่ยฮะอุ้ยคนสวยของแม่เนี่ย ถ้าพอแม่กิ่งขึ้นข้างบนนะคะเขาจะวิ่งวิ่งตามเลยค่ะ วิ่งตามไปจ่อรอที่หน้าประตู เด็กๆจะเป็นอย่างนี้กันตลอดค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้เข้าห้องแม่ชอบมีความสุขมากที่จะได้เข้าห้องแม่ คนฉวยเนี่ยใช่ไหมลูก อุ้ยคนฉวยของแม่เนี่ย เนี่ยค่ะ